สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็จะมาเริ่มเรียนวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ครูผู้สอนก็คือครูเยาวรักษ์มีมงคลชัย หน่วยแรกนะคะ ในบทเรียนนี้ที่เราจะเรียนก็คือหน่วยที่สี่นะคะ หนูเรียนรู้งานช่างพื้นฐาน เป้าหมายของการเรียนรู้นะคะ หนึ่งเลยรู้จักและเลือกใช้เครื่องมือช่างในการทำงานช่างพื้นฐานได้อย่างเหมาะสม สอง ซ่อมแซมของใช้ในบ้านได้อย่างเป็นขั้นตอน ด้วยความขยัน อดทน และรับผิดชอบ เรามาเรียนรู้กันนะคะ เกี่ยวกับการทำงานช่างพื้นฐาน ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามารู้ก่อนว่างานช่างคือ งานที่เกี่ยวข้องกับการสร้างหรือการซ่อมแซม บำรุงรักษาหรือว่าเราดัดแปลงสิ่งของต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เพื่อทำให้สิ่งของนั้นน่ะมีอายุการใช้งานได้นานขึ้น งานช่างมีด้วยกันมากมายหลายแบบ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ว่างานช่างที่ดีเนี่ย เราจะต้องมีทักษะอะไรบ้าง งานช่างพื้นฐานนะคะ เป็นงานช่างที่ทุกคนสามารถทำได้ด้วยตนเอง มักเป็นงานช่างที่มันไม่ยุ่งยากหรือมันไม่ซับซ้อน เช่น การตอกตะปู การไขสกรู หรือที่เราเรียกกันว่าพวกไขน็อต พวกอะไรพวกนี้นะคะ หรือการเลื่อยไม้ ขั้นตอนในการทำงานช่างพื้นฐานนะคะ หนึ่งเลยวิเคราะห์งาน วิเคราะห์ว่าตรงไหนมันชำรุดอะไรมันเสียหายนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมีการวางแผนในการทำงาน เช่น อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำในการซ่อมแซมเนี่ย เราต้องใช้อะไรนะคะ วางแผนทำวันไหน ทำกับใคร เราจะทำคนเดียวไหม หรือว่าจะต้องมีใครเป็นผู้ช่วยเรานะคะ เมื่อเรามีการวางแผนเสร็จแล้ว เราก็จะต้องมีการลงมือปฏิบัติงาน เราก็ทำตามขั้นตอนที่เราเตรียมไว้นะคะ ที่เราวางแผนไว้นั่นเอง เมื่อเราปฏิบัติงานเสร็จแล้วนะคะ เราก็ประเมินผลงานของเรานะคะว่า เอ๊ะ ผลงานของเราเนี่ยมันใช้ได้จริงไหม หรือว่าที่ทำไปเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลย หรือว่ามันใช้ได้ดีมากนะคะ นั่นก็คือขั้นตอนในการทำงานช่างพื้นฐานของเรานั่นเองนะคะ เครื่องมือช่างพื้นฐานนะคะ เครื่องมือช่างนะคะ ก็คือเครื่องทุ่นแรงในการทำงานช่าง ทำให้เกิดความสะดวกในการทำงานช่างมากขึ้นนั่นเองนะคะ เครื่องมือช่างอันแรกเลยก็คือเครื่องมือที่ใช้สำหรับตัดนะคะ เครื่องมือที่ใช้สำหรับตัดหรือผ่าวัสดุให้มันแยกออกจากกัน อันแรกก็คือกรรไกร กรรไกรเนี่ยจะใช้ตัดวัสดุที่มันเป็นเนื้อบางๆ เช่นพวกกระดาษนะคะ อันที่สองก็คือคัตเตอร์ คัตเตอร์เนี่ยใช้ตัดหรือว่าเฉือนวัสดุไม่หนามากเกินไปนะคะ บางคนเรียกว่ามีดคัตเตอร์ จริงๆแล้วผิดนะคะ ต้องเรียกว่าคัตเตอร์ มีดก็มีดนะคะ มีดก็ใช้ในการตัดหรือการผ่าได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปก็คือเลื่อยลันดานะคะ เลื่อยลันดาใช้ตัดแล้วก็เลื่อยไม้ เลื่อยตัดเหล็กนะคะ ก็คือตัดพวกโลหะหรือท่อพลาสติกนะคะ ต่อไปเรามาดูเครื่องมือสำหรับตอกนะคะ เครื่องมือสำหรับตอกก็คือใช้ในการทุบการตอกวัสดุต่างๆนั่นเอง เครื่องมืออันแรกนะคะ ก็คือค้อนหัวแบน ใช้ตอกตะปู แล้วก็ให้พวกเข็มขัดรัดสายไฟอันเล็กๆนั่นเองนะคะ ต่อไปเครื่องเอ่อค้อนหงอนนะคะ ใช้ในการเคาะตอกทุบวัสดุ แล้วก็ถอนตะปู ค้อนหงอนเนี่ยที่บ้านเราจะพบเห็นกันบ่อยๆนะคะ หลายบ้านก็จะมีเด็กๆส่วนใหญ่ก็น่าจะเคยเห็นนะคะ ต่อไปเป็นค้อนหัวกลม ใช้ตอกหมุดเหล็กนะคะ แล้วก็ตีเหล็กเข้ารูปพวกนี้นะคะ ค้อนไม้ใช้เคาะ ดัดตีวัสดุ แล้วก็โลหะผิวอ่อนๆ ต่อมานะคะ เครื่องมือช่างพื้นฐานอันต่อไปก็คือ เครื่องมือสำหรับขันเกลียวนะคะ เครื่องมือสำหรับขันเกลียวเนี่ยเพื่อทำให้วัสดุเนี่ยหลวมหรือว่าแน่นมากขึ้นนั่นเองนะคะ เครื่องมืออันแรกเลยก็คือไขควงปากแฉกนะคะ ไขแล้วก็ขันสกรูหัวแฉกนะคะ หรือว่าที่มันมีเป็นเครื่องหมายบวกอะเราลองสังเกตดูนะคะ น็อตหรือว่าสกรูที่มันเป็นเครื่องหมายบวกข้างบนนะคะ ต่อไปไขควงปากแบนนะคะ ใช้ไขแล้วก็ขันสกรูหัวผ่านั่นเองนะคะ เราก็ลองดูสังเกตเหมือนกัน มันจะเป็นเครื่องหมายลบที่หัวของมันนะคะ ประแจใช้ไขแล้วก็ขันสกรูหัวเรียบนะคะ หรือว่าด้านข้างๆที่มันเป็นเหลี่ยมๆนะคะ ต่อไปเครื่องมือสำหรับเจาะนะคะ เครื่องมือสำหรับเจาะเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าใช้เจาะวัสดุให้เป็นรูนะคะ หรือเป็นร่องเล็กๆพวกนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ อันแรกเลยก็คือที่เจาะกระดาษนะคะ เจาะกระดาษให้เป็นรูกลมนั่นเองนะคะ ต่อไปอันที่สองก็คือเหล็กแหลมเจาะหนัง หรือว่าผ้าหรือกระดาษที่มันไม่หนาจนเกินไป อันนี้เด็กๆอาจจะเคยเห็นว่าครูเอามาเจาะข้อสอบกันนะคะ ต่อไปเป็นสว่านไฟฟ้าเครื่องมืออันนี้นะคะ ใช้ในการเจาะไม้เหล็กนะคะ พลาสติกนะคะ คอนกรีตนะคะ ต่อไปก็เป็นสว่านมือหมุนนะคะ สว่านมือหมุนเนี่ยใช้เจาะรูขนาดเล็กนะคะ ใช้ในการเจาะไม้ก็ได้นะคะ อีกอันนึงที่เราอาจจะลืมไปก็คือ สิ่วนั่นเองนะคะ สิ่วเนี่ยบางคนอาจจะไม่เคยเห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเราได้มาเรียนกันจริงๆนะคะ เมื่อเปิดเทอมเดี๋ยวคุณครูจะเปิดให้เด็กๆดูอีกรอบหนึ่งนะคะ สิ่วเนี่ยเหมาะใช้สำหรับในการเจาะนะคะ หรือว่าแซะไม้ให้เป็นร่องนั่นเองค่ะ เครื่องมือช่างพื้นฐานนะคะ ลำดับต่อไปก็เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับในการวัดนะคะ ใช้วัดความกว้าง ความสูงของวัสดุนะคะ เครื่องมือแรกเลยก็คือตลับเมตร ใช้วัดระยะที่มีความยาวมากๆนะคะ เหมาะสำหรับการวัดพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ เช่นพื้นห้อง เพดาน ตู้เสื้อผ้านะคะ ต่อไปก็เป็นไม้บรรทัด ไม้บรรทัดเนี่ยใช้วัดระยะที่มีความยาวไม่มาก เหมาะสำหรับการวัดสิ่งของที่มีขนาดเล็ก ลักษณะแบบแบนๆนะคะ เช่นหนังสือซองจดหมาย ต่อไปเป็นเหล็กฉากนะคะ วัดการตั้งฉากของงานแล้วก็มุมต่างๆ ลำดับต่อไปนะคะ นักเรียนดูว่ามันเป็นสายวัดนะคะ เหมาะสำหรับการวัดสิ่งที่มีลักษณะโค้งนะคะ เช่นความกว้างของท่อน้ำพวกนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปเรามาดูว่าเครื่องมือสำหรับคีบนะคะ เครื่องมือสำหรับคีบ จับ ตัด ดัด วัสดุต่างๆนะคะ อันแรกเลยก็คือ คีมปากแหลมนะคะ คีบชิ้นงานชิ้นเล็กๆ เช่นตะปูสั้นๆนะคะ อันดับต่อไปก็เป็นคีมตัดลวดหรือตัดโลหะเนื้ออ่อนๆนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูคีมปากนกแก้วนะคะ ใช้ถอนตะปู ตัดหัวตะปูนะคะ ตัดโลหะเนื้อแข็งๆพวกนี้นะคะ ต่อไปเป็นคีมล็อกนะคะ ใช้คีบน็อตหรือชิ้นงานเพื่อป้องกันการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ต่อมาเรามาดูวิธีการดูแลรักษา แล้วก็จัดเก็บเครื่องมือช่างกันนะคะ หนึ่งเลย ใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับชิ้นงาน อ่านักเรียนดูนะคะ อย่างเลื่อยเนี่ย เราใช้ในการเลื่อยไม้นะคะ ถ้าเราไปใช้อย่างอื่นได้ไหม ใช้กรรไกรแทนได้ไหมคะ ก็ไม่ได้นะคะ ต่อไป ทำความสะอาดหลังจากที่เราใช้เสร็จแล้วนะคะ บางคนบอกว่าเออใช้เสร็จแล้วก็เก็บไปเลย จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เราทำความสะอาดหลังจากที่เราใช้เสร็จก่อนนะคะ สาม ทาน้ำมันจักรเครื่องมือที่เป็นโลหะเพื่อป้องกันสนิม บางคนบอกว่าล้างอย่างเดียวพอแล้วก็เช็ด ไม่ได้นะคะ เพราะว่าส่วนที่มันเป็นโลหะเนี่ยอาจจะเกิดสนิมได้ เพราะฉะนั้นเราต้องทาน้ำมันก่อนนะคะ ก่อนเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย นักเรียนรู้วิธีการเก็บนะคะ บางบ้านเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร มีกล่องเครื่องมือสำหรับในการเก็บอุปกรณ์พวกนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้เสร็จแล้ว เราก็ต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย อะไรที่มันชำรุดก็ยังไม่ควรเก็บเข้ามาอยู่ในนี้นะคะ เราควรที่จะมีการซ่อมแซม หรือถ้าเราซ่อมไม่ได้ก็ควรที่จะเขียนป้ายติดไว้ก่อนนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนในช่วงวันหยุดนี้นะคะ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะคะ